วันนี้นายณัฐพลสุพัฒนะหรือมาร์ค พิทบูลได้เดินทางมายื่นหนังสือ เพื่อตรวจสอบกรณีการเดินทางเข้าออกต่างประเทศโดยไม่ผ่านตม.เนื่องจากมีการอ้างว่ามีหมายจับจากสน.ดุสิตค้างอยู่ในระบบ โดยมาร์ค พิทบูลกล่าวว่าเมื่อวันที่ 13 เมษายนที่ผ่านมา ตนเองได้เดินทางไปประเทศญี่ปุ่นกับครอบครัว แต่กลับถูกกักตัวในขาออกโดยเจ้าหน้าที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง อ้างว่าตนเองมีหมายจับค้างเก่าในพื้นที่สน.ดุสิตใน 3 ข้อหา คือวางสิ่งของกีดขวางในที่สาธารณะ กระทำการเป็นการทำลายสิ่งแวดล้อม และใช้เครื่องขยายเสียงก่อความรบกวนโดยไม่ได้รับอนุญาต ซึ่งเป็นผลจากการทำกิจกรรมประท้วงในช่วงการจัดประชุมเอเปกที่ผ่านมา โดยเป็นการจุดไฟเผาเชิงสัญลักษณ์ในโลงศพ และเปิดลำโพงบทสวด ซึ่งในครั้งนั้นช่วงก่อนจัดกิจกรรม ได้มีการประสานงานจากเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ให้เผาโลงศพ เพราะเกรงว่าจะเกิดอัคคีภัยไปยังสถานที่ราชการที่อยู่ใกล้เคียง จึงได้จัดกิจกรรมเป็นเชิงสัญลักษณ์ด้วยการเผากระดาษในกะละมังที่ใส่ไว้ในโลงศพ และเปิดบทสวดดังกล่าว
มันก็ผ่านมานานมากแล้วนะมันควรจะหมดแล้วไงแต่มันยังมีตกค้างมาจนเนี้ยอันนั้นโอเคถ้า หน่วยงานรัฐทำงานกันแบบนี้เราก็คงถึงเวลาแล้วที่ต้องปฏิรูประบบราชการใหม่ ก็เป็นที่มาที่วันนี้ผมจึงต้องมานะครับ ไปวันที่13นะเยี่ยมที่13เมษายนนะครับเดินทางเนี่ยเพิ่งผ่านมาเนี่ยแล้วกลับมาก็วันที่19นะครับก็คือขาไปก็ติดขากลับก็ติด นะผมก็เลยเฮ้ยนี่คุณแกล้งผมหรือเปล่าวะ แล้วพอขาไปมันรอดไปแล้วขากลับมันควรจะรอดใช่ไหมมันไม่ควรจะติดต่อเขาบอกว่า เจ้าหน้าที่ทางตม.บอกพี่อย่างเดียวพี่ต้องไปเคลียร์กับต้นเรื่องเขาเพราะว่าทางเขานี่ไม่มีสิทธิ์เลยที่จะเอาข้อมูลนี้มันเป็นการมาจากต้นทางมันไม่ได้มาจากปลายทางเขาก็มีหน้าที่แค่ คอยตรวจสอบเพราะถ้าเกิดเขาไม่กักผมไว้เนี่ยเขาก็ผิด นะเป็นการละเว้นเหมือนกันนะเราก็แต่นี้เราก็พยายามชี้แจงหมด
ในวันนี้จึงเดินทางมาให้ทางสน.ดุสิตตรวจสอบว่าตกลงแล้วตนเองยังมีหมายจับค้างเก่าอยู่หรือไม่ เพราะจากการตรวจสอบพบว่าหมายจับดังกล่าวหมดอายุไปแล้ว และหากหมายจับยังมีอายุความอยู่ ก็ให้จับกุมดำเนินคดีกับตนเองทันที แต่หากเป็นหมายจับค้างเก่าที่หมดอายุและค้างอยู่ในระบบ ก็จะต้องตอบคำถามว่าเหตุใด จึงไม่นำข้อมูลดังกล่าวออกจากระบบ จนทำให้บุคคลอื่นได้รับความเสียหาย ทั้งนี้มีรายงานว่าจากการตรวจสอบของพนักงานสอบสวนสน.ดุสิตพบว่าหมายจับดังกล่าวได้หมดอายุความไปแล้ว และไม่สามารถใช้ดำเนินการจับกุมนายมาร์ค พิทบูลได้ จึงเตรียมพิจารณาข้อมูลและรายละเอียดหมายจับอื่นๆ ว่ามีหมายจับใดค้างเก่าอยู่หรือไม่ และดำเนินการแก้ไขข้อมูลต่อไป